สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ในวันนี้เรามาพา ดูแว่นแก้วกับจิงจูฉ่าย เห็นไหมปลูกเนี่ยแว่นแก้วกับใบบัวบกมันคนละอย่างกันนะ คนละอย่างกันคนละชนิดกัน แล้วก็ พวกตระกูลใบบัวบก มันก็มีอีกโอ้โห ลมหนาวโชยมา ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมานหวนคิดถึงบ้าน <laughs> บุ้ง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  ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ชอบก็กดติดตามไม่ชอบก็ unsub ไปนะจ๊ะ <laughs> เห็นปะ ทีนี้เราจะมาย้ายเขา ลงเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยโตเพราะว่าอยู่ใน ใต้หลังคานะไม่ต้นไม้อย่างที่บอกนะต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ยิ่งพืชผักถ้าอยู่ใต้ ร่มหรือไม่โดนแดดไม่ค่อยเจริญเติบโตงอกงามหรอก แต่เราว่า แว่นแก้ว ได้จิงจูฉ่ายก็ได้ เนี่ย ย้าย เอารากเขาเนี่ยไหลเนี่ยไหลเขาเนี่ยเห็นป่ะไหลมาแล้ว ประวัติความเป็นมาของ แว่นแก้ว ก็คือ เราไปจกมา <laughs> เฮ้ยผีบ้า ไปจกมาที่ร้าน ร้านเกษตร ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ <laughs> เห็นมันงอกอยู่ที่พื้น หน้าร้านเขาว่า เราเลยไปถอนมาเลยขออนุญาตนะคะนี่คือประวัติความเป็นมาของแว่นแก้ว <laughs> อีผีบ้า เห็นไหมเราไปดึงมาไอ้นี่เราไปซื้อปุ๋ยคอกเขาเราไปซื้อปุ๋ยคอกเขาไม่ว่าหรอก เนี่ยเราไปซื้อปุ๋ยคอกเขาแล้วเราก็ถอนเข้ามาใช่ไหมพอถอนเข้ามาแล้วก็เอามาฝังไว้เนี่ย เอามาฝังไว้แล้วก็เขาก็ไหลมาเลยแตกไหลมาเรื่อยเลยนะแตกไหลมาเนี่ย แล้วทีนี้ไหลมาแบบเนี้ยเราก็จะเอามาปลูก ตรงนี้เลย นี่ เห็นปะเขามีรากเห็นไหมฮะ จิ้มลงดินได้เลยเนี่ยนี่ ถอนมา ปลูกได้ต้องขยายเป็น เห็นไหมว่าเขาไหลมาแบบเนี้ยเห็นปะ เนี่ย ฮะเขาไหลมาแบบเนี้ย เอากรรไกรไปไหนเดี๋ยว เราก็ตัดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปก่อน ตัดตรงที่เนี่ย ตรงนี้นะ ฝังเลย ฝังตรงนี้เลยนี่ ขุดก่อน นี่อย่าง อะไรที่ไม่รู้จักถอนหมักปุ๋ย เนี่ยขุดแล้วก็ฝัง ดินที่บ้านเราจะร่วนซุยเพราะว่าเขาได้น้ำหมักต่างๆไง เห็นป่ะว่าดินบ้านเราเขาจะร่วนซุยมากเลยป่ะ เนี่ยเขาจะ เพราะว่าใช้แต่น้ำหมักไงพวกน้ำหมักที่ทำเองอะ น้ำหมักปุ๋ยคอกน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ น้ำหมักเปลือกทุเรียนน้ำหมักเปลือกกล้วยน้ำหมักข้าวสารเสกของเรา เนี่ยแบบเนี้ย ฝังไว้เนี่ยเดี๋ยวก็งอกมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย ปลูกได้ขยายเป็น ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะเดี๋ยวเขาก็จะไหลไปทั่วเลย เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ค่อยจะโตนะนานแล้วนะ เนี่ย นานแล้วไม่ค่อยจะโตนะ กดไปที่ ต้นไม้อะไรที่ไม่โดนแดดนะเขาไม่ค่อยโตอยู่แล้ว ที่มีเยอะแยะแต่ที่ส่วนมากอยู่ในร่มเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่ว่างๆอยู่ในร่ม ไม่มีแดด อันนี้เอาปลูกตรงนี้ นี่ เอาไหลจิ้มเข้าไปเนี่ย ตรงนี้แหละ รดน้ำเขา เดี๋ยวเขาก็ติด ขยายไปเดี๋ยวเขาก็จะแตกไหลไปเรื่อยเลยนี่ กดลงไปอีก กดข้อให้จมไปเนี่ยเดี๋ยวก็ไหลเกาะ ถ้าตรงเนี้ยข้อเขาลงดินนะเนี่ยข้อเขาเนี่ยถ้าข้อเขาลงดินนะเดี๋ยวรากก็แตกออกมา เนี่ย กดเข้าไป เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเต็มบ่อนี่แหละเต็มวงนี่แหละ ดูแล้วแว่นแก้วเขาปลูกได้อยู่แล้วเนี่ย ถึงแม้จะโดนแดดแบบรำไรหรือโดนสาดมาแบบช่วงบ่ายๆนะ เราว่าเขาได้อยู่ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เขาก็ไหลมานี่ ไหลกันต่อเนื่องเลยเห็นป่ะ เห็นไหมมันจะต่อเนื่องมาตรงนี้ เพราะว่า ไหลเขาจะแบบเชื่อมต่อกันมาเนี่ย เห็นไหม เราดึงมาตรงนี้เขาก็เชื่อมต่อกันมาตรงนี้ นี่ เห็นปะ ตัดเลย นี่ แต่ละต้นไปฝังไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ย จะแยกไปฝังที่อื่นก็ได้นะ ตัดแล้วไปฝังไว้ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาไว้หม่องไหนดีเอาหม่องนี้ดีกว่า เอาหม่องนี้แหละอ่ะ ไว้ตรงนี้แหละ นะเอาดินกลบเดี๋ยวก่อน นี่ เอาแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเราก็จะได้แว่นแก้วกิน ขยายได้ไม่รู้จบอีกต่างหากแว่นแก้วเนี่ย แว่นแก้วใบบัวบก เหมือนกันเลย การขยายพันธุ์ สรรพคุณก็ดีดีพวกนี้เป็นยาเย็นเนี่ย นี่ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ไหลไปทั่ว อันนี้ไว้ตรงไหนดี เนี่ยตัดเป็นท่อนๆนี่นะเห็นป่ะ เนี่ย ได้ตั้งหลายต้นนะ เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยไปไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ย ฝังไว้เดี๋ยวเขาก็จะไหล ไปทั่วเลยทีนี้ ตรงนี้ จิ้มไปเลย เฮ้ยระวังเดี๋ยว ปลูกได้ต้องขยายเป็น อะไรที่ขยายได้ต้องขยายนะจ๊ะ อย่าเมื่อก่อนนี้ปลูกอะไรไม่ได้ขยายใช่ไหมเวลาเขาตายก็ไปซื้อใหม่ตายไปซื้อใหม่ เราทำไม่เป็นไงไม่ได้ศึกษาไง แม่ก็นึกว่าเรามือร้อนปลูกอะไรตายหมดไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับมือเย็นมือร้อนเลยเกี่ยวว่า ดูแลเป็นหรือเปล่า ใช่ไหม ใส่ใจดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยเขาไหม แค่นั้นเอง ไม่เกี่ยวกับมือเย็นมือร้อน ดินชื้นๆแบบนี้สบายเลยเดี๋ยวก็ขยาย โอ้ยก้มมากก็ปวดหลังอีกอุ้ย นั่งยองๆก็กลัวเจ็บเข่า ชีวิตของ คนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันลำบากตรงนี้แหละ ดีใจที่ลดน้ำหนักได้ ไม่งั้นน่ะ ต้องใจแข็งมากนะการลดน้ำหนักการทำ IF เนี่ย IF มันมีงานวิจัยอยู่แล้วถ้าตั้งใจจริงๆก็น้ำหนักลด จาก 57.8 เหลือ 52 มันก็โอเค เดือนกว่าๆนี้ทำได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้วเนี่ยอดทนอดทน เพื่อข้อเข่าของเรา เดี๋ยวนี้เดินสะดวกหน่อย อันนี้อยากให้เห็นว่าการตัดกิ่งมะนาวมาปักชำแบบไม่ควบแน่น เขาก็จะติดและจะเดินเติบโตแบบนี้แหละแต่อาจจะช้าหน่อยนะ ปักชำแบบควบแน่นเนี่ยที่เห็นนี่คือติดทุกกิ่งแหละ ที่เขาแตกใบมาเนี่ยแตกยอดมาอะไรแบบเวลาเราตัดกิ่งนะ อันนี้เราย้ายออกมาละย้ายออกมา3กระถางเนี่ย เวลาตัดกิ่งก็ตัดให้มันกุดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกใบมาแบบเนี้ยถ้ารากเขาเดินนะ ตัดมาหลายๆขนาดหน่อยกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ลองตัดมาทิ่มๆแต่มีข้อแม้ว่าดินเขาต้องแน่นหน่อยนะ คือกดแล้ว ให้มันดินแน่นๆนะดินรัดๆนะดินร่วนซุยไม่ติดหรอก นี่เดี๋ยวกันเราเพิ่งจะตัดมาทิ่มไว้อีก เพิ่มอีกเพิ่มอีก เห็นไหม ไอ้ที่ตัดก่อนหน้านี้ติดแล้วเห็นไหมจ๊ะนี่คือติดแล้วอันนี้คือรากเดินแล้วส่วนนี้เพิ่งจะมาจิ้มใหม่นะ เนี่ยตัดแบบร้อนๆแบบนี้กิ่งมะนาวเนี่ยมะนาวเป็นดอกพิเศษเนี่ยตัดกิ่งร้อนๆไม่เอาใบเลยเนี่ย แล้วเอามาตัดมาจิ้มไว้เนี่ยดินแน่นนะ กระถางนี้จะดินแน่นหน่อย ตัดจิ้มไปดินแน่นๆน่ะ ตัดอะไรก็แล้วแต่ที่มันตัดปักชำอ่ะให้มันแน่นๆ แปะมัมบลีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ <laughs> ดูดิแตกยอดดีนะน้องหนวด นี่ ใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจ ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งใครชอบนะใครอยากปลูกไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ตามไปที่เพจ Facebook อ่ะเกษตรนอกโรงเรียน แล้วก็มัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย น้องหนวดเขา มีประสบการณ์ดีกว่าเอาเป็นว่ามีประสบการณ์ทางด้านการปลูก หม่อน บ่อนนอก แล้วก็ฟิกมะเดื่อฝรั่ง นี่ ดีใจไหมเห็นอย่างเงี้ยเราทำคลิปแล้วนะเห็นแบบนี้อย่าดีใจนะอย่าเพิ่งดีใจนะ <laughs> เนี่ยหมอนดำออสตุรกีของน้องหนวดนะ แตกยอดเร็วดีจังเลยเนาะ มันแตกดีแท้ฮะ โดนน้ำข้าวสารเสกเข้าไป <laughs> สงสัยจะชอบน้ำข้าวสารเสกกันน้องหนวดฮะ ปากไก่สวัสดีปากไก่ทักทายปากไก่หน่อยดิโอ้แตกยอดดีเหมือนกันนะปากไก่นะเจอน้ำข้าวสารเสกเข้าไปเหมือนกัน <laughs> เจอน้ำหมักข้าวสารเข้าไปโอ้ยแตกยอดดีนะน่ากินนะปลาไก่นะคุณวิรัตยิ้มแย้มเดี๋ยวขออนุญาตเอาใบไปทอดชุบแป้งทอดหน่อยนะได้ข่าวว่าอร่อยอร่อย ขนุนกินกับส้มตำยอดขนุนนะไปกินเถอะอร่อยจริงๆนะติดใจเลยนะ สุดยอด นี่เห็นแบบนี้เพิ่งดีใจนะเอาแวะหาน้องหนวดต่อ <laughs> เห็นกิ่งติดแตกยอดดีนะดำออสตุรกีโอ้ยหลายคนอาจจะดีใจตัดกิ่งปักชำติด ขอโทษนะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะแห้งเฉาตายไป เคยทำให้30กว่ากิ่งติดมา5ตอนเนี้ย เสียชีวิตไปหมดแล้วเหลือต้นเดียวเอง ที่รอด เดี๋ยวเราจะหาหม่องลงอยู่ อันนี้มโลหยะของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะจ๊ะเรามาลงตรงนี้ไว้ เดี๋ยวตัดกิ่งปักชำอร่อยมากเลยมโลหยะเนี่ยผักพระราชาเนี่ย โภชนาการค่อนข้างสูงวิตามิน เกลือแร่รวม ทุกชนิดอยู่ในเนี่ยเราเอาไปยอดเขาไปเด็ดกินจิ้มน้ำพริกนะอย่างอร่อยเลยรู้ป่ะ เนี่ยใบอ่อนๆเนี่ยมันจะมีลื่นๆหน่อยอ่ะ จืดๆอร่อย โภชนาการสูงนะโมโรเฮยะพิมพ์เข้าไป เขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเราชอบกินแล้วชะลอ ความแก่ อะไรที่กินแล้วชะลอความแก่เราชอบ อันนี้ตัดกิ่งเอามาทิ่มไว้เหมือนกันมะนาวแป้นดกพิเศษสรุปแล้วเรามีมะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ยเยอะนะ สวัสดีชฎาพรแหมคลิปที่แล้วยังไม่ได้บอกมาชมเลยชฎาพรทุเรียนหมอนทองชฎาพรกฤษณานคร19 ตายไปหมดแล้วเมื่อก่อน คนที่ตามคลิปเราเก่าๆจะเห็น ตายไปเกลี้ยงหมดแล้ว นี่เห็นไหมว่ามะนาวเขาติดเห็นไหมเราตัดมาแล้วมาทิ่มไว้อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเราขุดมาเขามีรากนะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้หม่อนอันนี้เอาออกก่อนนะ หม่อน อึ๊บ เห็นไหม อันนี้หม่อนเชียงใหม่นะติดง่ายหม่อนเชียงใหม่เนี่ยติดง่ายฮะรากเดินเอาไปจิ้มไปตรงนี้อุ้ยตายแล้วจิ้มไปตรงไหนก็ได้ <laughs> ติดง่าย ย้ายที่เห็นไหมย้ายที่ได้ เรื่องกลัว เดี๋ยวก่อน นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน นี่ ที่เราตัดมาจิ้มไว้ ขุดให้ดูดีกว่า ส่วนอันนี้เพิ่งไม่นานรากเดินยังวะไม่น่าเดินนะ เดี๋ยวดูก่อน กิ่งมะนาวเนี่ยตัดกิ่งปักชำได้นะ อันนี้รากยังไม่เดินใช่ไหม ยังรากยังไม่เดินจิ้มไปก่อนเพราะยังกิ่งยังสดอยู่ แต่เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเดินแล้วเดี๋ยวเราจะขุดให้ดูว่า ตัดมาทิ่มๆไว้ เท่ากับเราก็จะได้อีกต้นหนึ่งโห อึบ ให้ดูว่า ตัดกิ่งมาทิ่มๆไว้ดินแน่นๆเห็นรากไหม นี่ไง เนี่ยกิ่งมะนาวแป้นดกพิเศษที่ตัดกิ่งมาแล้วก็ทิ่มๆไว้เนี่ยเดี๋ยวเอาลงกระถางเลยดีกว่าเห็นนะ กระถางนี้แล้วกันไอ้นี่ไม่โตแล้ว ขอเวนคืนที่ดินหน่อยนะเธอ จิ้มเข้าไปเลยนี่ เดี๋ยวเราก็จะได้มะนาวแป้นดกพิเศษ เธอ ความสำคัญเธอน้อยฉันไม่เอาละ เธอถ้าโตได้ก็โตนะ ขอฝากไว้ มะนาวแป้นดกพิเศษฉันสำคัญที่สุด <laughs> เนี่ย ติดหมด เนี่ย เอามาจิ้มจิ้มไว้ถ้ารากเดินก็ขุดไปปลูก นี่ เอาอันนี้ก่อนนะดูอันเล็กๆนี่ก่อน กดไปลึกๆเลย นี่ถ้ามีรากเดินนะก็จะได้อีก หนึ่งต้น นี่ไงแฮะเห็นป่ะ นี่ ได้มะนาวแป้นดกพิเศษอีกหนึ่งต้น เห็นป่ะ อุ้ยได้หลายต้นไหนเวนคืนที่ดินตรงไหนดูท่าไม่รอด อันไหนต้นไหนไม่รอดต้นนี้ ต้นนี้ฝังอะไรไว้ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อ้าวกดเข้าไป กระถางผักพวกนี้นะถ้าไม่ขึ้นนะเดี๋ยว เวนคืนที่ให้หมดเลย ไม่ปลูกแล้ว ขึ้นยาก ขึ้นยากขึ้นเย็น โตช้า ไปเรียบร้อยแล้ว ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย ต้นฝนด้วยนี่ ดูซิว่าจะรอดไหมเนี่ยหอมแบ่งนะเนี่ย ใช่หอมแบ่งนะเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ย รอลุ้น รอลุ้นรอลุ้น แต่ละซองแต่ละซองเนี่ยที่มาแต่ละล็อตเนี่ยบางทีมัน มีเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์เยอะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์เก่าเอามาขายเรา นี่อะไร นี่ส้มจี๊ดนะ เดี๋ยวเราเอาเม็ดมาฝังไว้แถวๆเนี้ย เดี๋ยวเราเอาเม็ดมาฝังไว้แถวนี้นะ มีเม็ดป่ะ นะ มีป่ะ โอ้ไม่มีเม็ดอ่ะ โถ่เอ้ยอุตส่าห์เก็บมา ไม่มีเม็ดอ่ะ โถเอ้ยไม่มีเม็ดน่ะ ว่าแย่จังไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็ ฝังจับมาฝังไว้แว่นแก้วเนี่ย เนาะ อย่าลืมนะเพื่อนๆขยัน มุ่งมั่นจัดสรรเวลาแล้วพวกเราจะ ได้รับเงินเดือนจากช่อง YouTube ทุกเดือน จากน้อยๆก็ไปหามาก นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เอาอะไรมาฝังเอาอะไรมาฝังเดี๋ยวมันก็ขึ้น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 เห็นไหมเนี่ย ลำยงลำไยลิ้นจงลิ้นจี่นี่ทุเรียนยังมีเลย <laughs> เอาทุเรียนมาโยนไหมยังไงเนี่ย เนี่ยต้นทุเรียน มาแล้วงานเราเยอะ งานเราเยอะสุดๆแล้วตอนนี้ ทำงานก่อน แค่นี้นะ